หากร้านค้ากำลังกังวลเกี่ยวกับการค้นหาแหล่งสินค้า เรามีวิธีดีๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ ฟังก์ชันดึงสินค้าของ BigSeller สามารถช่วยคุณดึงสินค้าจาก 1688 เข้ามาลงในร้านค้าของตัวเองได้ 1688 เป็นเว็บจีน หากอ่านภาษาจีนไม่ได้ BigSeller มีฟังก์ชันช่วยได้ ใช้การแปลด้วย AI ซึ่งสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เพียงคลิกเดียว คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดึงสินค้าจาก 1688 และแปลเป็นภาษาไทยค่ะ ทั้งหมดมี 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ติดตั้งปลั๊กอิน
ขั้นตอนที่ 2
ดึงสินค้า ขั้นตอนที่ 3 แปลสินค้าและนำเข้าร้านค้าตัวเอง ขั้นตอนที่ 4 นำเข้าสินค้าเข้าในร้านค้าตนเองค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ติดตั้งปลั๊กอินเข้าสู่ระบบ BigSeller กดมาที่ฟังก์ชันสินค้า รายการดึงสินค้าค่ะ กดมาที่ Chrome Extension ตรงนี้ค่ะ เข้าสู่ในหน้า Chrome ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ กดเพิ่มใน Chrome ค่ะ Add to Chrome ตรงนี้นะคะ เพิ่มส่วนขยายค่ะ กดไอคอนส่วนขยายข้างบนด้านขวานะคะ
กด View Scrap Product
กดตั้งค่าส่วนขยายตรงนี้ค่ะ เปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านบนขวามือ ชี้ไปยังปลั๊กอินที่ติดตั้งเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เปิดใช้งานตรงนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ดึงสินค้า เข้าไปหน้าเว็บไซต์ 1688 ค่ะ ค้นหาสินค้าที่ต้องการดึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อเลือกสินค้าได้แล้วค่ะ กดคลิกตรงนี้ Scrape to BigSeller ค่ะ หากกดดึงสินค้าเรียบร้อยแล้ว กดเช็คดูสินค้าที่ดึงสำเร็จได้เลยนะคะ สินค้าที่ดึงสำเร็จจะถูกเก็บไว้ที่รายการดึงสินค้าค่ะ ในหน้าของ BigSeller นะคะ ตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 แปลสินค้า ในหน้ารายการดึงสินค้า จากนั้นเลือกแถบยังไม่เลือก กดปุ่มแก้ไข กดแก้ไขรูปภาพตรงนี้ จากนั้นกดแปลรูปภาพ สามารถแปลรูปภาพในรายละเอียดสินค้าแบบเต็มได้นะคะ เลือกรูปภาพที่ต้องการแปล เลือกทีละ 1 รายการ หรือเลือกทั้งหมดได้ตามความต้องการค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยมาที่แปลตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกภาษา หมายเหตุ แต่ต้องใช้บิตคอยน์ในทุกครั้งที่แปลนะคะ การแปลข้อความทุก 2,000 ตัวอักษรจะใช้ 1 บิตคอยน์ การแปลรูปภาพทุก 3 รูปภาพจะใช้ 1 บิตคอยน์ค่ะ
ต่อไปเลื่อนลงมาด้านล่าง สามารถเลือกภาษาที่ต้องการได้เลย
ต่อไปเลือกข้อความที่ต้องการแปล เลือกหัวข้อ คำอธิบายรายละเอียด ตัวเลือกสินค้า หลังจากนั้นค่ะ กดยืนยันแปลได้เลยนะคะ ตรงนี้บันทึกได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 4 นำเข้าสินค้าเข้าในร้านค้าตัวเอง เข้ามาในหน้ารายการดึงสินค้าเหมือนเดิมค่ะ เลือกสินค้าที่ดึงเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ กดนำเข้าร้านค้านะคะ เลือกแพลตฟอร์มและร้านค้าที่อยากจะนำเข้าค่ะ หลังจากนั้นกดนำเข้าค่ะ คลิกมาที่กล่องล่างนะคะ เพื่อดูสินค้าที่นำเข้าสำเร็จค่ะ สินค้าที่นำเข้าจะอยู่ในกล่องล่าง กดปุ่มแก้ไขด้านบนขวามือตรงนี้ได้นะคะ เข้าไปแก้ไขข้อมูลสินค้า เช่น ชื่อสินค้า หมวดหมู่ เป็นต้น เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วเรียบร้อยอะค่ะ ให้กดบันทึกและเผยแพร่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นการบันทึกและเผยแพร่ไปยังหน้าร้านนะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนใช้งานฟรีได้นะคะ